สวัสดีค่ะ สิตัง HuaHinLand House วันนี้ก็จะพามาดูบ้านสวยๆในอำเภอหัวหินกันค่ะ บ้านหลังนี้ที่พามาดูกันนะคะ ก็จะเป็นบ้านเดี่ยวอยู่ในเนื้อที่ เจ็ดสิบสี่ ตารางวา บ้านเดี่ยวที่ไม่มีค่าส่วนกลางใดๆเลยค่ะ เป็นบ้านที่มีสระว่ายน้ำส่วนตัวนะคะ ก็จะเป็นบ้านที่เข้าทำธุรกิจหรือว่าซื้อเป็นบ้านพักตากอากาศอยู่อาศัยมีเฟอร์นิเจอร์พร้อมเข้าอยู่เลยค่ะ บ้านหลังนี้จะตั้งอยู่ในเนื้อที่ เจ็ดสิบสี่ ตารางวา โฉนดคุดแดงค่ะ และมี สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ มีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วยนะคะ โซนหน้าบ้านก็จะมีที่จอดรถสะดวกสบาย โซนนี้จะไม่มีค่าส่วนกลางใดๆเลยค่ะ บ้านหลังนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองมากนักนะคะ จะอยู่โซนนอกเมือง ห่างจากตัวเมืองอยู่ราวๆประมาณ สาม กิโลเมตรกว่าๆนะคะ ก็จะไม่ไกลจากห้างสรรพสินค้ามากนัก หรือว่าจะเป็นหาดหัวหินนะคะ ห่างจากหาดหัวหินประมาณ สี่ กิโลเมตรกว่าๆค่ะโซนหน้าบ้านก็สามารถที่จะจอดรถได้สบายๆ สองถึงสาม คันเลยค่ะ และหน้าบ้านก็จะเป็นโซนสระว่ายน้ำค่ะ บ้านจะหันไปทางทิศตะวันออกนะคะ สระว่ายน้ำก็จะมีขนาดประมาณ หกจุดห้า คูณ ห้า เมตรค่ะ ก็จะมีสไลเดอร์ที่สระว่ายน้ำด้วยค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นโซนที่มีโต๊ะเก้าอี้นั่งพักผ่อนค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูภายในบ้านกันค่ะเดินเข้ามาภายในบ้านจะเห็นห้องโถงกว้างๆนะคะ ก็จะมีมุมโซฟา ชุดรับแขกไว้โซนห้องโถงค่ะ ห้องโถงก็จะกว้างมากๆเลยค่ะ ติดตั้งแอร์ไว้สองเครื่องค่ะ บ้านหลังนี้ก็จะมีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ตารางเมตรค่ะ ห้องนอน สี่ ห้องนอน เดินเข้ามาด้านขวามือของเราก็จะเป็นห้องนอนหนึ่งห้อง มีห้องน้ำส่วนตัวหนึ่งห้อง และซ้ายมือก็จะเป็นสองห้องนอนค่ะเฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่เห็นก็จะแถมให้หมดเลยค่ะ ซึ่งจะขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์ค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูห้องนอนห้องแรกกันค่ะ ห้องนอนห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ติดตั้งแอร์ไว้ด้วยนะคะ มีห้องน้ำส่วนตัวและห้องน้ำก็จะติดตั้งโซนกระจกเพื่อแบ่งกั้นระหว่างโซนเปียกกับโซนแห้งไว้นะคะ ห้องน้ำก็จะติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ด้วยค่ะ บ้านหลังนี้ภายในบ้านก็จะทาสีออกโทนสีเหลืองอ่อนๆนะคะ ในห้องน้ำก็จะปูกระเบื้องพื้นด้วยสีเทาและผนังก็จะเป็นกระเบื้องสีเทาอ่อน ภายในห้องนอนก็จะมีเตียงนอน มีตู้เสื้อผ้าค่ะ ด้านซ้ายมือของเราก็จะเป็นห้องนอนอีกสองห้อง จะมีห้องน้ำส่วนตัวหนึ่งห้องโซนนี้นะคะ ห้องนี้จะไม่มีห้องน้ำส่วนตัวค่ะ ห้องนอนก็จะมีเตียงนอนและตู้เสื้อผ้าค่ะ เตียงนอนและตู้เสื้อผ้าก็จะตกแต่งไว้ด้วยโทนสีขาวค่ะ ห้องนอนจะมีทีวีทุกห้องเลยค่ะ เดี๋ยวเดินไปดูอีกห้องหนึ่งนะคะ ห้องนอนสองห้องนี้ก็จะไม่มีห้องน้ำส่วนตัว จะมีห้องน้ำด้านนอกอยู่ระหว่างห้องนอนสองห้องค่ะ ห้องน้ำห้องนี้ก็จะอยู่ระหว่างห้องนอนสองห้องนะคะ ซึ่งจะเป็นห้องน้ำด้านนอกค่ะ จะติดตั้งกระจกไว้ ซึ่งจะเป็นกระจกค่ะสำหรับเวลาที่เราอาบน้ำค่ะ จะติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ทุกห้องเลยค่ะ ห้องนอนอีกห้องหนึ่งห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นเตียงนอนและตู้เสื้อผ้าและจะมีทีวีเช่นเดียวกันค่ะ ห้องนอนทุกห้องก็จะติดตั้งแอร์ไว้นะคะสำหรับห้องนอนทุกห้องก็จะเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ค่ะ สี่คูณ สี่จุดห้า เมตรนะคะ
ในบ้านและในห้องนอนแต่ละห้องก็จะทาสีเหลืองอ่อนๆไว้ค่ะ
เดินเข้ามาในโซนครัวค่ะ โซนครัวก็จะมีประตูปิดเปิดไว้ แยกโซนระหว่างโซนทางเดินโถงและห้องครัวค่ะ โซนนี้จะมีห้องนอนอีกห้องหนึ่งค่ะ ห้องนอนห้องนี้ก็จะไม่มีทีวีค่ะ จะมีตู้เสื้อผ้าขนาดกลางไว้ และจะมีเตียงนอน ติดตั้งแอร์ไว้ทุกห้องเช่นเดียวกันค่ะ
ทุกๆห้องภายในบ้านก็จะทาสีภายในสีเดียวกันหมดเลยนะคะ ก็คือสีเหลืองอ่อนค่ะ และจะตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์เตียง และตู้เสื้อผ้าด้วยโทนสีเดียวกันก็คือโทนสีขาวนะคะ
โซนนี้ก็จะเป็นโซนครัวเฟอร์นิเจอร์ built-in ไว้นะคะ โซนซิงค์ล้างจาน ตรงนี้ก็จะมีเตาแก๊ส ห้องครัวก็จะมีตู้เย็นค่ะ มีอุปกรณ์ครัวเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ภายในห้องครัวครบครันเลยค่ะ
ห้องครัวนี้ก็จะมีประตูปิดเปิดหลังบ้านนะคะ ซึ่งสามารถเปิดออกไปตรงโซนข้างบ้าน และเดินไปที่โซนจอดรถได้ค่ะ
เป็นบ้านที่มีพื้นที่กว้างมากๆเลยนะคะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ตารางเมตรค่ะ เนื้อที่ เจ็ดสิบสี่ ตารางวานะคะ เป็นบ้านเดี่ยวที่มีขนาดใหญ่นะคะ มีพื้นที่จอดรถกว้างมากๆเลย ห้องโถงก็กว้างมากๆเลยค่ะ จะลงรายละเอียดต่างๆไว้ท้ายคลิปนะคะ ก็สามารถที่จะกดดูรายละเอียดได้ หรือจะติดต่อสอบถามมาที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง ห้า แปด เก้า เก้า แปด สอง นะคะ หรือช่องทางการติดต่อจะเป็น ไลน์ WhatsApp ก็สามารถติดต่อทักมาเพื่อสอบถามหรือว่านัดเยี่ยมชมบ้านได้นะคะ บ้านหลังนี้จะห่างจากห้างสรรพสินค้าบลูพอร์ตและมาร์เก็ตวิลเลจอยู่ราวๆประมาณ สาม กิโลเมตรกว่าๆค่ะ และจากจุดนี้นะคะก็ไม่ไกลจากมินิมาร์ทหรือว่าร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ก็ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรกว่าๆเองค่ะ ในโซนนี้นะคะก็จะมีโรงพยาบาลหรือว่า
โรงพยาบาลสัตว์มินิโลตัส ร้านฟาร์มาซี ซึ่งจะมีตลาดนัดตอนเย็นห่างจากจุดนี้ประมาณ สาม กิโลเมตรได้นะคะ ก็จะมีตลาดนัดตอนเย็นทุกวัน ก็จากจุดนี้ไม่ไกลจากสวนน้ำวานานะคะ ประมาณ สาม กิโลเมตรกว่าๆค่ะ
หรือจะเป็นที่พักรีสอร์ทนะคะ ก็ไม่ไกลจากจุดนี้ค่ะ สอบถามได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์หรือช่องทางติดต่อที่ให้ไว้ได้นะคะ
บ้านหลังนี้นะคะ จะเป็นโซนที่ไม่มีปัญหาน้ำท่วมนะคะ ก็จะเป็นข้อดีของบ้านหลังนี้ค่ะ และหลังนี้ก็จะไม่มีค่าส่วนกลางนะคะ ด้านหน้าบ้านก็จะติดถนนสาธารณะ ซึ่งเดินทางเข้าออกได้สะดวกสบายค่ะ สามารถเดินทางเข้ามาบ้านหลังนี้ได้หลายเส้นทางค่ะ สนใจเยี่ยมชมบ้านติดต่อที่
ช่องนี้นะคะสิตังหัวหินแลนด์เฮาส์
ชอบดูบ้านดูที่สิตังค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ